มาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน โค้ชโอเชี่ยวชาญการขายออนไลน์ socialmedia Expert นะคะ วันนี้นะคะ มาส่งสิ่งที่ทุกคนนะคะ อาจจะตามหาอยู่แต่ไม่รู้ว่ามีอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวโค้ชแชร์ก่อนนะคะ โค้ชจะมาปลดล็อกแล้วเคลียร์และบอกเรื่องนี้ให้ทุกคนได้เข้าใจแบบละเอียดแล้วกระจ่างเลยค่ะนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วคอมเมนต์ทักทายโค้ชเลยนะคะ แล้วก็ช่วยกันคนละหนึ่งแชร์นะคะ เดี๋ยวโค้ชแชร์ก่อนเนาะ วันนี้ตอนนี้โค้ชมาเอ่อ coaching นะคะ ก็คือมาเป็น mentor ให้กับควีนแพตตี้นะคะ ฉะนั้นโค้ชมา train แบบเข้มข้น <laughs> คือ คือควีนแพตตี้เนี่ยคือลูกศิษย์ที่เขาเป็น mentee นะคะของโค้ชโอ ก็คือเขา เขาเป็นแอร์โฮสเตส ฉะนั้นเวลาเราต้องจัดสรรมากๆ เป็น day off เขาปุ๊บสามวัน เธอก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์มากเลย คือมา train กับโค้ชเลยนะคะ ไม่ได้คิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะคะ สวัสดีค่ะครูกัน สวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบแชร์ให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวโค้ชแชร์ก่อนด้วยนะคะ อืม กดแชร์ก่อนด้วยนะคะ โอเค อ่า โอเค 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 มาค่ะ โอเค พร้อมแล้ว อืม โอเค พร้อมแล้วนะคะ โอเค ก็อย่างนี้นะคะ โค้ชจะบอกก่อนว่า เอ่อ หลายๆคนค่ะ หรือคนที่โค้ชเคยเจอ หรือว่าเคยพูดคุย หรือว่าบางทีแค่มองนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมว่า รู้ว่าบางสิ่งอะค่ะ บางคนพยายามมากเลย บางคนค้นหามากเลย แล้วก็อยากที่จะแบบว่ารู้ว่าตอนเนี้ยตัวเองติดอะไร รู้ว่าตอนเนี้ยเฮ้ย ฉันไม่เฟรชเลย ฉันพลังตก ฉันแบบ ต้องมีอะไรสักอย่างอะที่ฉันติดอยู่ เลยทำให้เวลาทำอะไรณปัจจุบัน ก็เลยรู้สึกว่าส่งพลังงานความสุขออกมาไม่ได้ หรือส่งต่ออะไรออกมาเนี่ย มันเหมือนเป็นกับการเป็นการที่ส่งความห่วยของตัวเองให้โลกรู้เลยอะ เคยเป็นแบบนั้นไหมคะ ซึ่งโค้ชก็เคยเป็นมาก่อนนะคะ ที่เคยเหมือนอารมณ์แบบว่าอารมณ์ดาว หรือเหมือนเราไปรับฟังอะไรมาสักอย่าง ซึ่งถ้าตอนนั้นจิตของเราไม่แข็งแรง หรือเราไม่รู้วิธีการที่จะปลดล็อก หรือเคลียร์ หรือเราพยายามจะหาในสิ่งที่มันมาทดแทนความรู้สึก หรือหาในสิ่งที่ เราคิดว่าเฮ้ย เราขาดอยู่อะ แต่ทั้งที่ความจริงแล้วทุกๆคนมีทุกสิ่งแบบนี้อยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่คุณแค่เคยชินกับมัน วันนี้นะคะโค้ชมา train นะคะให้กับ Queen Patty นะคะ สวัสดีค่ะคุณสุพลนะคะ สวัสดีค่ะอ่ะ เดี๋ยวนะคะเรามาเจอกันเลยอ่าโอเค เจอกันอีกแล้วนะคะ
ฮัลโหล
อืมหือ
ควีนแพตตี้ราชินีกฎแรงดึงดูดค่ะ
อ่านะคะ วันนี้นะคะเราเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เรียนเรื่องอะไรกันบ้าง เราเรียนกันทั้งหมดสามเรื่องเนาะ
ค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่องการอ่าปรับบุคลิก
อือหือ อืมเรียน
ซึ่ง
เรียนเรื่องทักษะการขายก่อนเลย
ฝากการขายใช่ค่ะ
<laughs> ทักษะการขายแล้วเรารู้ไหมอ่ะเดี๋ยวโค้ชเล่าให้ฟังแล้วกัน
เริ่มแรก
รู้ไหมว่าวันนี้เราเรียนสามเรื่องเนาะทักษะการขายแล้วก็เรื่องเอ่อเดี๋ยวนะเรื่องคำพูดที่ทรงพลังนะคะแล้วก็เรื่องภาพแห่งตน ภาพลักษณ์ภาพแห่งตน ฉะนั้นค่ะ เรื่องแรกแค่เริ่มตัดสินใจที่จะสอนปุ๊บนะ รู้ไหมว่าพอโค้ชบอกเริ่มเริ่มเริ่มจะปูแบบว่าทักษะการขายให้กับเขาเริ่มส่งต่อแบบ mindset การขายหรือว่าเทคนิคดีๆ ในเรื่องของการขายการตั้งราคาการปิดการขายหรือแม้กระทั่งการเขียน sales page คุณรู้ไหมจักรวาลส่งอะไรมา จักรวาลส่งข้อมูลยังไม่พอ ส่ง testimonial ส่งแบบการเหมือน exercise ส่งการบ้านมาให้เลยอะส่งการบ้านมาให้โค้ชโอเลยคืออะไร คือเรานั่งกันอยู่ที่ Starbucks แล้วมีน้องพนักงานมาขอสาธิต วิธีการชงกาแฟของเขานี่แหละ ให้เราทานให้เราชิมฟรี แต่ว่าความโชคดีไปกว่านั้นคือโค้ชมีตัวอย่างของการขายให้กับ Queen Patty ดูได้เลยทันตาเห็นอะรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้างที่เราได้รับของขวัญความโชคดีจากจักรวาลเลยในเรื่องของงานขาย
จักรวาลช่างเป็นอะไรที่ Amazing มากค่ะ ตอนแรกเราก็ไม่ได้แบบว่าคิดว่าจะมานั่ง Starbucks นะคะ ตอนแรกนั่งอยู่ที่ร้านอาหารตรงข้างๆ เสร็จแล้วเดินมาที่ Starbucks สั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มเรียบร้อยกำลังจะเริ่มแล้วโค้ชโอบอกว่า คุณแพตตี้เดี๋ยวเราเรียนเรื่องการขายนะคะ
อือหือ
ยังไม่ทันได้อ้าปากเริ่มเนื้อหา มีน้องพนักงานเข้ามาแนะนำแบบหนูชื่อป๋อมค่ะหนูแบบเออหนูจะอธิบายการชงกาแฟ
อืม เออฮะ
กาแฟต้อง brew ทั้งหมดสี่นาที แล้วกาแฟมาจาก South of Colombia
เออ
กาแฟนี้เป็นกาแฟที่แบบ
อ่ะได้ได้อะไรจากการที่เขา present บ้าง
ใช่ใช่ เขามีความมั่นใจในแบรนด์
อ่า อืม
ที่เขาทำ เขามีความมั่นใจที่จะโชว์หรือว่าอ่าอธิบายการชงกาแฟ
อืม
เขามีความมั่นใจในตัวเองและพลังที่เขาส่งออกมาจากการอธิบายเรื่องกาแฟ
อืม อืมฮึ อืม
detail การอบการทำกาแฟ
อืม
เป็นอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยเขามั่นใจมากเลยอ่ะ
อืมฮึ อ่าฮะ
เขาไม่รู้สึกว่าไอ้แบรนด์ที่เขาพูดออกไปอ่ะมัน มันคือมันมันมีคุณค่ามากกว่าที่แบบว่าเราจะคิดว่าเฮ้ย
อืม อะฮะ
เขาภูมิใจในแบรนด์ของเขา
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็สามารถทำให้เกิดขึ้นได้กับตัวคุณเอง
อืม
ซึ่งวันนี้ Queen Patty ได้เต็มๆ
อือฮึ
จักรวาลก็จัดสรรมาให้
อืม
ซึ่งเป็นอะไรที่ Amazing ต้องพูดตรงนี้ตรงตรงนี้จริงๆค่ะ
อือฮึ อือฮึ
เสร็จแล้วเรื่องที่สองใช่ไหมคะ
ค่ะ อะโอเค อะ อันนี้เรื่องแรกนะคะ ในทักษะการขายคืออยู่ๆโค้ชก็มีตัวอย่างให้เขาดูเลย
อืม
คือน้องเขาไม่ได้ตั้งใจมาขาย คือโค้ชรู้สึกแบบนั้นได้เลย ซึ่ง ซึ่งทั้งที่จริงเรารู้อยู่แล้วอะ เรามานั่งในร้านค้าอะ เขาขายสินค้าไง แต่ความรู้สึกที่เราได้รับคือเหมือนเขามาให้ เขามานั่งชงกาแฟให้เราดื่ม ซึ่งเราก็รู้อยู่แก่ใจแล้วอะเนาะว่าเขาโปรโมท โปรโมทกาแฟสูตรใหม่ โปรโมท โปรโมทกาแฟแบบทำให้ดูอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่ได้รับคือหนึ่งเลย ความรู้สึกของผู้ขาย อันนี้ทุกคนเรียนรู้และฟังไปตามๆกันเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณตามหาไม่ว่าจะเป็นทักษะอะไรในชีวิตก็ตาม คุณมีอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว แต่คุณเหมือนกับบางคนนะคะไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าที่จะทำอะไร เพียงเพราะแค่รู้สึกไปเอง รู้สึกเคยชิน เพราะในสิ่งนั้นคุณทำอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน หรือเหมือนทักษะการขายก็ตาม ทุกคนมีทักษะนี้ มีพลังนี้อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว แต่เพียงแค่คุณไปตีกรอบ หรือคุณไปตีตาความรู้สึกตัวเองว่า ฉันขายไม่เป็นหรอก ฉันขายไม่เก่งหรอก ฉันขายไม่ได้หรอก แต่การขายเท่ากับการให้ การขายเท่ากับการให้หมายความว่าโค้ชไม่รู้สึกเลยว่าน้องคนนั้นที่เขามาชงกาแฟให้ดื่ม นี่เขากำลังขายเราอยู่นะ แต่โค้ชรู้สึกว่าเฮ้ยเราโชคดีจังเลยได้ดื่มกาแฟฟรี และเหนือไปกว่านั้นโชคดีไปกว่านั้นคือโค้ชได้มีตัวอย่างในการขายให้ควีนแพตตี้ดู
อาจารย์ธัญวัฒน์ที่หมายเลขศูนย์ค่ะ อาจารย์ธัญวัฒน์ที่หมายเลขศูนย์ค่ะ
แล้วสิ่งที่น้องเขาสื่อคือเขามั่นใจในแบรนด์ตัวเอง สอง เขารู้ถึงมูลค่าสินค้าที่เขาจะส่งให้กับเราว่ามันดีจริงๆ เขาไม่มีพูดสักคำเลยนะคะ หลังจากชิมเสร็จว่าพี่รับเลยไหมคะ พี่ซื้อเลยไหมคะ เขาให้อำนาจการตัดสินใจด้วยการบริการของเขากับลูกค้า อื้อหือ กีนี้แพงมาก ทุกคนคะ ถ้าทุกคนขายสินค้าออนไลน์ หรือขายคอร์ส หรือเป็นโค้ชเป็นครู หรือขายอะไรบนโลกนี้ก็แล้วแต่ คุณจงให้อำนาจการตัดสินใจกับลูกค้าค่ะ แล้วเขาจะรู้ได้เองว่าสิ่งที่คุณขายหรือสิ่งที่คุณกำลังบอกเขา มันเป็นการให้อย่างมีคุณค่า สวัสดีค่ะ โค้ชยอด สวัสดีค่ะ คุณชมพู่ สวัสดีค่ะ คุณนาเดีย สวัสดีค่ะ
อาจารย์พิจิตรที่หมายเลขศูนย์ค่ะ
นี่แหละค่ะ ข้อแรกที่หลายคนตามหาแล้ว
อาจารย์พิจิตรที่หมายเลขศูนย์ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ในตัวเอง มันอยู่ในจิตวิญญาณของตัวเอง และเราก็เรียนนะคะ ในบทเรียนที่สองคือพลังคำพูดนะคะ วันนี้ได้ส่งต่อให้กับเขาแล้วเรียบร้อย คือจากนี้ไปเมื่อได้รู้คีย์แล้วนะคะ เมื่อได้รู้คีย์แล้ว เอาแบบว่าไม่ไม่ต้องบอกเพื่อนๆก็ได้
key นี้แพงมาก บอก
<laughs> บอกได้
<laughs> ไม่ต้องบอก key ค่ะ
จริงๆแล้วบอกได้นะคะ แชร์แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณนาเดียนะคะ เสียงชัดใช่ไหมคะ โอเค แล้วคีย์พลังคำพูดเมื่อได้รู้คีย์ เอาเป็นว่าบอกความรู้สึกก่อนละกัน
อืม
บอกความรู้สึกก่อนละกันว่า เมื่อได้รู้คีย์ของพลังคำพูดอะว่าเราจะพูดยังไงที่ออกมาแล้วมันมีพลังอะ เมื่อรู้คีย์นี้แล้วรู้สึกยังไงคะ
อืม รู้สึกพลังมาเลยค่ะ
อืม
<laughs> พลังกลับมาเลยจากตอนที่แรกตอนแรกที่แบบเรายังไม่ปลดล็อกสองสามสองวันมานี้คือแบบ
อืม
อาจารย์พิจิตรที่หมายเลขศูนย์ค่ะ
ควีนแพตตี้ปลดล็อกไปได้หลายเปลาะค่ะ
อืม
อาจารย์พิจิตรที่หมายเลขศูนย์ค่ะ
จริงแล้วควีนแพตตี้เป็นคนค่อนข้าง positive นะคะแต่มันมี
อือฮึ
disease มันมีโรคติดต่อ ซึ่งทุกคนสามารถติดต่อได้ทุกวันค่ะเพราะเราต้องเจอคนเราเป็นมนุษย์เราสามารถคิดลบได้ตลอดเวลาค่ะ
<laughs> อา อา อา
แต่พอเราปลดล็อกตรง key นี้ key ที่แพงนี้นะคะพลังกลับค่ะโค้ช
อือฮึ
เราเอ่อควีนแพตตี้ได้พลังกลับมาแล้วแถมมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นและในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราสอนในสิ่งที่เรารู้เราสามารถให้ได้มากขึ้นค่ะ
อื้อฮือ
เป็นไงคะ
เอาง่ายๆ คุณฟังจากเสียงที่เขาพูด ถ้าเมื่อวานใครได้ดู live โค้ชตอนช่วงเย็นแบบนี้นะคะ โค้ชก็ live กับเมนทรีนะคะ ถ้าคุณได้ดู live นั้นกับคุณมาดูใน live นี้ คุณจะเห็นถึงพลังหรือเห็นถึง
อาจารย์อนุพงศ์ที่หมายเลขศูนย์ค่ะ
การพูดของเขาที่เปลี่ยนไปเลยหรือแม้กระทั่ง
อาจารย์อนุพงศ์ที่หมายเลขศูนย์ค่ะ
emotion อารมณ์ อารมณ์วันนี้ <laughs> ความรู้สึกวันนี้ของเธอปลดล็อกไปหลายเปาะจริงๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ up ขึ้นมากมายเลย ฉะนั้นอย่างที่โค้ชบอกเลยค่ะ คุณจะพูดยังไงก็ได้ คุณจะพูดเก่งขนาดไหน แต่ถ้าคุณรู้คีย์ว่าจริงๆแล้วคุณแค่พูดในสิ่งที่คุณรู้แค่นั้นเอง หลายคนที่ไม่มีพลังในการพูดคือ อยากจะก๊อปปี้คนอื่น
อืม
อยากจะเป็นเหมือนคนอื่น อยากจะพูดเหมือนคนอื่น อยากจะพูดดีเหมือนคนอื่น แต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเสน่ห์มันคือการพูดในแบบฉบับที่เป็นตัวเองค่ะ นี่คือคีย์นะคะ และอีกหลายสิ่งเลยที่ทุกคนตามหาหรืออยากจะได้หรือมองข้าม จนไม่เป็นตัวเอง ก็คือการ act ค่ะ acting คือภาพแห่งตนนี่แหละ สิ่งที่แสดงออกมา คุณอาจจะแบบดูรายการทีวีเยอะ คุณอาจจะเสพดราม่าหรือคุณดูคลิปเยอะหรือเปล่า ดูละครมากไปอันนี้โค้ชไม่รู้ แต่คุณอยากจะเป็นนางเอกอยากจะเป็นนางร้ายอยากจะสวมบทนั้นบทนี้ โดยที่ลืมตัวเองไป ซึ่งจริงๆแล้วภาพแห่งตนหรือว่าสิ่งที่มันเป็นตัวคุณน่ะมันชัดเจนอยู่แล้วกับวันที่คนเขารักคุณ วันที่คนเขาสัมผัสตัวคุณได้ ฉะนั้นไม่ต้องเป็นใครค่ะ ถ้าจะ act as if อยากสวมการเป็นให้สวมการเป็นตัวเองที่สง่างามที่สุดต่อสายตาผู้คน ฉะนั้น live นี้มันจะแพงและเป็นประโยชน์แล้วเหนือไปกว่านี้มาก ซึ่งโค้ชอยากสอนละเอียดมากนะคะ แต่ด้วยเวลาเนาะเดี๋ยวคืนนี้นะคะ จะเอาเป็นว่าจะ live แล้วกันนะคะ ถ้าใครที่ติดตามคุณก็จะได้รับของขวัญไปแบบนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเพราะโค้ชโอก็ชอบสอน โค้ชโอก็ชอบสอนแล้วสอนละเอียดด้วยนะคะอ่ะให้บอกหน่อยละกันว่าการมี mentor มันดียังไง เออนะคะ
Mentor ที่ดีนะคะ จะต้องให้หมดเปลือกค่ะ ให้เหมือนกับเราเป็นญาติกันเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องแบบให้กันเต็มๆค่ะ สำหรับโค้ชโอที่ควีนแพตตี้ปลื้มใจนะคะ ท่านมีประสบการณ์และมีความรู้
โอ้โหท่านเลยเหรอคะ
<laughs> เราเราเคารพนับถือกัน
<laughs> อ่าฮะ
จริงๆค่ะ เลยต้องพูดแบบนี้เพราะว่า จากที่ควีนแพตตี้ได้ ได้รับนะคะ มันมากกว่าเงินค่ะ มันฟรีบวกกำไรไปแล้ว แล้วทุกวันนี้คือแบบไม่ว่าควีนแพตตี้จะมีปัญหาเล็กน้อยหรืออะไรเงี้ยควีนแพตตี้ไลน์ไปโค้ชโอตอบทันทีค่ะ ไม่ว่าจะเวลาไหน เพราะว่าควีนแพตตี้บินควีนแพตตี้เป็นแอร์บิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงควีนควีนแพตตี้ได้คำตอบ
เออตอบเรียกได้ว่า
โอ้โห
ตอบตอบจนควีนแพตตี้ถามว่าโค้ชคะโค้ชไม่นอนเหรอคะ <laughs> เพราะเวลาที่อาบูดาบีกับเวลาที่ไทยอะเนาะ
ต่างกันสามชั่วโมงใช่ใช่ใช่
มันต่างกันสามชั่วโมงใช่อือหือ
คือแบบว่าใช่ควีนแพตตี้จะแบบบิน
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมบางครั้งแล้วพอกลับมาแล้วแบบเฮ้ยโค้ชโอคะเนี่ยหนูมีอันนี้ติดอยู่อะไรเงี้ยถามหน่อยค่ะ ไม่ว่าโค้ชโอท่านจะไลฟ์สดหรือทำอะไรนะคะ เขาจะบอกเขาจะตอบทันทีค่ะ คือแบบไม่รอแล้วก็ไม่มีการที่จะผลัดวันประกันพรุ่งนะคะ
อือหือ อือหือ
ควีนแพตตี้ได้คำตอบแล้วควีนแพตตี้ก็ทำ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 ค่ะ
อือหือ
ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ <laughs> ถ้าไม่มี mentor วันนี้ควีนแพตตี้อาจจะต้องลังเลสงสัยและไม่มั่นใจในตัวเอง
อือหือ อือหือ
mentor ทำให้คุณสำเร็จและ ปรับปรุงตัวคุณวันละเล็กวันละน้อยค่ะ
อือหือ
เพราะว่าความสำเร็จใหญ่ๆสร้างจากวันจากวันที่คุณ step ทีละเล็กละน้อยเหมือนเด็กนะคะ
อือหือ
ถ้าคุณล้มแล้วคุณไม่ลุก แล้วมันจะมีวันที่เดินได้ไหมล่ะ
อืม โอ้โห เก่งขึ้นมากเลย ดีใจอ่ะ ดีใจจังเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ โอ้โห พูดได้ดีมากๆเลย แล้วก็เก่งจริงๆ
พูดออกมาจากใจสิ่งที่คุณรู้
นี่คุณรู้ไหมว่าเขาเขาเพิ่งหัด live ตอนที่มาเจอโค้ช ซึ่งสองเดือนเองอะแล้วเขาก็เพิ่งรู้ key ของคำพูดไปเมื่อกี้ แต่เขาพูดได้ดีมากเลย เพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถเรียนรู้ได้ค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณไม่เริ่มก้าว คุณก็จะไม่รู้หรอกว่าคุณก้าวมาไกลแค่ไหนแล้ว ทุกคนสามารถคว้าความสำเร็จหรือผลลัพธ์ที่คุณต้องการได้ ไม่ต้องไปค้นคว้าหาให้มากมาย บางทีสิ่งที่คุณตามหามันอยู่ในตัวคุณเองนี่แหละ แต่บางทีมันอยู่ใกล้เกินไปกว่าที่คุณจะมองเห็น บางทีคุณต้องให้คนอื่นเขามอง คุณต้องให้ mentor ให้ mastermind หรือให้ใครเนี่ยเขามองกลับเข้ามา เหมือนเป็นกระจกสะท้อนมาบอกคุณว่าทำแบบนี้นะ เดินแบบนี้นะ มันมีทางอยู่ ทุกที่ที่คุณอยากจะไป คุณไปได้หมด ทุกผลลัพธ์ที่คุณต้องการคุณคว้ามันได้หมดค่ะ แต่วันนี้ถามตัวเองชัดๆนะคะ เอาจริงหรือเปล่า เอาแน่ไหม ถ้าเอาแน่ก็แค่ตัดสินใจ และลงมือทำซะ ทุกอย่างทุกคน upskill เพิ่มทักษะได้ตลอดเวลาค่ะ โค้ชการันตีเลยนะคะ เพราะอย่างวันนี้โอ้โห สอนกันแบบว่าละเอียดมากอะ่ะ จนเขารู้สึกว่า <laughs> มันมันฟรีบวกกำไรไปแล้วอะ่ะ มันจะประหยัดเวลาไปหลายเรื่องนะคะ แล้วคุณคอยดูนะคะ ดาวเด่นคนนี้นะคะ แล้วก็อ้อฝากนิดนึงเนาะ ถ้าสำหรับใครนะคะที่ไม่เก่งอังกฤษหรืออยากเพิ่มทักษะในการพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษนะคะ Queen Patty มีคอร์สสอนแล้วซึ่งให้ราคาพิเศษด้วยนะคะ ราคาพิเศษ Early Bird นะ จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ให้ Early Bird ภายในวันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคมนี้เพียงแค่
สี่พันเก้าร้อยบาทค่ะ
สี่พันเก้าร้อย บาท ซื้อความไม่รู้ซื้อความได้เปรียบในภาษาอังกฤษ
อืม
ไม่ว่าวันนี้คุณจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ หรือคุณอยากมีแฟนฝรั่ง หรือคุณอยากสื่อสารกับลูกซึ่งส่งไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์อะแต่คุณพูดภาษาอังกฤษยังไม่คล่อง
อืม
หรือยังไม่รู้ accent การอ่านออกเสียง หรือจะเขียนยังไง หรือจะสื่อสารยังไง หรืออยากจะสอบเข้า อยากจะใช้คะแนนโทอีกให้ได้สูง
อืม
อยากจะสอบเข้า หรืออยากได้รับโอกาสในการทำงานกับบริษัทฝรั่ง มาโรงเรียนได้นะคะ Queen Patty ให้ราคาพิเศษช่วงนี้อยู่เนาะ เป็น Early Bird เพียง สี่พันเก้าร้อย จาก หนึ่งหมื่นห้า พันเก้าร้อย ภายใน เจ็ดถึงเก้า มีนาคมนี้นะคะ ใครสนใจก็ inbox มาที่เพจโค้ชโอก็ได้ หรือพิมพ์สนใจมาที่ live นี้ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวโค้ชจะบอก Queen Patty ให้นะคะ โอเค ได้สำหรับ live นี้ถ้าคุณจะจำอะไรหรือจำของขวัญจากโค้ชโอใน live นี้ ให้จำว่าทุกคนมีความเก่ง มีทักษะที่เรียนรู้และเพิ่มได้ในตัวเองเสมอ ไม่ต้องไปค้นคว้าหรือไปพยายาม เพราะความพยายามเป็นจุดเริ่มต้นของความอ่อนแอ ใช้ความเก่งนั้นออกมาซะ คุณแค่ไม่รู้ก็ซื้อความไม่รู้ ซื้อความได้เปรียบซะ ทุกคนมีความสามารถมีความเก่งในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ส่งต่อพลังนี้ให้กับทุกคนนะคะ แล้วขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข มีแต่ความรักที่สะสมให้กันนะคะ โอเค
อยากจะกอดโค้ชจังเลย
อ่ะได้ค่ะ กอดได้ อืม
ได้พลังค่ะได้พลังค่ะ
เขากอดโค้ชตลอดเลยทุกครั้งที่เจอนะคะและถ้าใครที่อยากจะกอดโค้ชหรือมาอยู่ใกล้ๆ
ได้พลังได้พลังค่ะ
มารับพลังตลอด มารับทุกรอยต่อความสำเร็จอะพอโค้ชโอไม่ได้สอนแค่ socialmedia ไม่ได้สอนแค่สื่อออนไลน์ สอนไปกระทั่ง mindset หรือวิธีการคิด หรือวิธีการเลือกที่จะทำว่าทำยังไงนะคะ มาปรึกษาได้นะคะ มาให้โค้ชโอเป็น mentor ให้ได้นะคะ ถ้าวันนี้ไม่สะดวกเรื่องแบบเฮ้ยโค้ชราคาไม่ไหวเลยนู่นนี่นั่น ไม่ต้องไปคิดค่ะ จับจองมาก่อน จองสิทธิ์มาก่อน หรือตัดบัตรเครดิตก็ได้นะคะ คุยกันได้นะคะ inbox มาเลย โค้ชยินดีช่วยให้ทุกคนประสบความสำเร็จอย่างละเอียดแล้วส่งต่อให้เป็นแสงสว่างดวงใหญ่นะคะ เจอกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน live หน้าเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ
บา ย